สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC น้องต้นข้าว FC ช่องทีธงธร ชาแนล นะวันนี้เราก็มาพบกันนะครับ วันที่ 30 เดือนกรกฎาคม 2568 ครับ ในบรรยากาศที่สบายสบายครับแดดก็ลำไร แล้วก็สายลมนะครับ พัด ลมก็มีพัด บางเบา ก็ไม่มีสายฝนนะ บรรยากาศในช่วงนี้กำลังดี นะครับ แม้ว่าบรรยากาศอันอื่นนะครับ มันยังตรึงเครียดอยู่ มันยังตึงๆอยู่นะ ยังตึงๆอยู่นะครับ การปะทะกันในชายแดนนะครับ การข้อพิพาทชายแดนไทยกับเขมร นะก็ยังอยู่ ในห้วงที่ต้องเฝ้าระวัง นะครับ เฝ้าระวัง แล้วก็ต้องฝากไว้นะครับ ให้ คนไทยเรานะครับ ต้อง ใช้ดุลยพินิจในการรับฟังข่าวสาร ในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้นะครับ มันมี fake news มาก ถ้าเราได้รับฟังข่าวสารใดก็ตาม เราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับ เราต้องดู ให้มันรอบคอบก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะสร้างความตื่นตระหนกนะครับ ให้พวกเรา แล้วมันก็ทำให้พวกเราเกิดเป็นความกังวล แล้วก็นำมาซึ่งความทุกข์ เราสู้เรานะครับ พยายามตื่นเช้ามาแล้วครับ เราก็ตักตวงนะครับ ซึมซับเอาพลังบวก <coughs> คิดดีคิดบวกไว้ เพราะว่า ชีวิตคนเรานะครับ อยู่ในโลกใบนี้นะครับ มันก็ต้องผ่านทั้ง อุปสรรคปัญหาแล้วก็ความสมหวังนะครับ ความสำเร็จรางวัลชีวิตมันก็มีนะครับ มันก็สลับสับเปลี่ยนกันไป นะถ้าใครมีความทุกข์นะ ผมมีเคล็ดลับ นะให้พวกเราเนี่ยครับ แต่ว่า FC น้องต้นข้าวนี่สบายอยู่แล้วนะมาดูดซับพลังบวกจากกิจกรรมที่ การเคลื่อนไหวของเทพธิดาตัวน้อยของเรานะครับ น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย นะมีพลังบวกมากมากทีเดียวนะครับ มีพลังบวกนะมากมากเลย นะไม่ว่าจะเป็นการที่พลังบวกจากเรื่อง นะลีลาการร้องนะครับ การแสดงออกการพูดจา นะการ entertain นะครับ ผู้ชมผู้ฟังในเวที แล้วก็เวลาพวกเราได้ดูในคลิปนะครับ นะที่อยู่ไกลๆเนี่ย เราก็ได้หลับตาเห็นบรรยากาศ แล้วก็มีความสุขได้ มีความสุขได้ <coughs> เห็นการ <coughs> เรียกว่าการ entertain นั่นแหละนะครับ การมีส่วนร่วมของ การทักทายนะครับ การหยอกล้อ นะกับแม่แม่พี่พี่ FC ในหน้าเวที เราเห็นแล้วเด็กคนนี้ทำไมมันพัฒนาการไวจัง นะพัฒนาการไวนะครับ แล้วก็สังเกตดูไหม การขึ้นต้นก็ไร้เดียงสานะ พอน้องร้องเพลงไปหน่อย น้องก็จะบอกว่าขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อยค่ะนะ มันเป็นบ่งบอกถึงอะไรครับบ่งบอกความไร้เดียงสาไม่มีการนะไม่มีจริตจะกร้าน นะมันก็เลยกินใจของ FC สวัสดีค่ะนะ นะหนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาอะไรเงี้ยนะ <laughs> เรียนอยู่ชั้นม.1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์น้องก็แนะนำไป <laughs> เออ <coughs> เหมือนกับนักร้องจะไปประกวด นะเนี่ยนะครับคือเวลาน้องไปประกวด งานศิลปะหัตถกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาจะแนะนำตัวอย่างเงี้ยนะครับเวลาไปพูดหน้าชั้นเรียนเนี่ยนะครับนี่แหละนะครับก็จะแนะนำตัวอย่างเงี้ยคุณครูก็จะสอน อ้าวแนะนำตัวสินะครับแล้วก็จะบอกว่าดิฉัน หนูชื่อเด็กหญิงนะครับเด็กหญิงสุปรียานะครับ <laughs> เห็นแล้วเรามีความสุขไหม ความไร้เดียงสา แต่ นะพอแนะนำตัวเสร็จเนี่ยแล้วฟังเพลงเพราะๆอีกสักเพลงนะคะเนี่ยเห็นไหมครับ พอขึ้นเพลงมาเนี่ยเพลงอะไรครับโอ้โห ทำไมเสียงมาอย่างนี้เนาะ เสียงทำไมมันโอ้โหกล่อมโลกนี่โอ้โห นะครับเวลาขึ้นมาเนี่ย เวลาน้องเกริ่นปุ๊บเนี่ยนะครับเสียงปรบมือ ในเวทีนะของ FC นี่ดังกึกก้องมาก กล่อมโลกเนี่ยโอ้โหมันสะกดใจนะมันสะกดใจเพราะว่าเสียงน้องเนี่ยเวลาน้องไต่เสียงขึ้นไปเนี่ยนะจากต่ำขึ้นไปสูงเนี่ยนะ มันดึงอารมณ์นะดึงอารมณ์ของ FC ขึ้นไปด้วย พอน้องพอถึงลงมาเนี่ย FC ก็ลงมาถึงพอถึงนี่มันก็ต้องปรบมือโอ้โหสนั่นเลย เนี่ยเพลงกล่อมโลกนี่น้องร้องได้ถึงอารมณ์มาก นะถึงอารมณ์จริงๆนะครับกล่อมโลกเนี่ยโอ้โหสุดยอด นะเราหาฟังยากนะครับนอกจากเราได้ฟังจากต้นฉบับแล้วนะครับมันนานจริงๆนะนานจริงๆนะครับเราไม่ได้ฟังนานมากนะโอ้โหเป็นโชคดีของพวกเรา นะเป็นโชคดีของนะคนไทยนะแล้วก็คน ต่างประเทศนะครับคนไทยที่ทำงานต่างประเทศคนพี่น้องสปป.ลาวที่ทำงานต่างประเทศนะมีโอกาสได้ฟังลูกทุ่งเนี่ย นะมีความสุขกับโอ้โหคุณโมโม่เนี่ยผมเชื่อว่าฟังประจำ <laughs> ที่เนี่ยบอกว่าปีหน้าก็จะกลับมาแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในเมืองไทยนี่แหละก็จะมาดูน้องต้นข้าวนี่แหละ <laughs> มีหลายคนทีเดียว แล้วเวลาได้คุยกันนะเห็นเม้นท้ายๆในคลิปแล้วมีความสุข นะมีหลายคนที่นะไม่เคยติดตามเลยไม่เคยฟังเพลงมานาน พอมาฟังน้องต้นข้าวนี่ติดเลยครับนะเป็นก็เรียกว่าเสพติด <laughs> เสพติดเป็นสิ่งเสพติดที่ดีนะครับเสพติดในพลังบวกนะครับจากการฟังเพลงน้อง เนี่ยเมื่อคืนน้องหยอกนะเห็นน้องหยอกไหมหยอก FC หน้าเวทีไหมน้อง entertain นะ เมื่อกี้หนูมีความรู้สึกโกรธมาก <laughs> โมโหมากเห็นไหม
สำหรับตลาดหุ้นบ้านเราเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมบวกมา 16.53 จุดนะคะ
<laughs> น้องเล่นมุกก็เป็นนะน่ารัก
อยู่
เล่นมุกก็เป็น
กว่าๆค่ะตลาดปิดที่ 1,233.68 จุดมูลค่าการซื้อขาย
เล่นมุกน่ารักด้วย น่าเห็นพี่คนนึงอ่ะ เห็นพี่แหละที่พี่หน้าเวทีนี่แหละยกกล้องจะมาถ่ายรูป
51,323 ล้านบาทนะคะ ส่วนถ้าจะดูรายกลุ่มนะคะ
เนี่ยหนูพยายาม
เป็นรายย่อยเนี่ยขายการขายออกไปนะคะส่วนกลุ่มอื่นๆมีการซื้อสุทธิ
พยายามเนี่ยฉีก ยิ้มเต็มที่เลยอ่ะโมโหมาก
โดยน้ำมันลงก็โบรกเกอร์แล้วก็ต่างชาติค่ะมีการ
<laughs> พอเห็นแล้วไม่ได้ถ่ายหนูนะ
เข้านะคะ 3,379 ล้านค่ะ
ไปถ่ายนะแดนเซอร์โอ้แล้วหนูเล่นเป็นนะเล่นเป็นครับเป็นบรรยากาศที่ดี
ดูกันต่อเลยนะคะกับ Global Trading เมื่อวานนี้ค่ะ
นะมันคลายครับคลายทุกข์นะครับที่เรามีความกังวล
ตัวเลขออกมาเป็นการซื้อนะคะ 2,954.17 ล้านบาทค่ะ
นะจากการสูญเสียนะครับของทหารหาญนะครับที่พลีชีพไป 15นาย
ส่วนถ้าจากมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ
นะพี่น้องประชาชนเราในชายแดนนะครับที่โอ้โหเสียชีวิตและทรัพย์สินไปเนี่ยตั้ง
ทั้งกลุ่มบวกมานะคะ ปตทนะคะบวกมานะคะ 75 สตางค์ค่ะเดลต้าบวกมา 50 สตางค์ BBL ค่ะ
เสียชีวิต 15 คนเหมือนกัน 15 15 30 แล้วนะ
บวก 2บาท 50 สตางค์ ปตทสผบวกแรงนะคะ 5%กว่าๆค่ะอยู่ที่ 6บาท 50 สตางค์ตลาดปิดที่ 122บาท
พลเรือนผู้บริสุทธิ์ 15 ทหาร 15 นะครับนี่
50 สตางค์ แล้วก็ CPO นะคะบวกมา
เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำให้พวกเราเนี่ยโหเจ็บปวดมาก
79 สตางค์คิดเป็นภาพของตลาด
การสูญเสียมากที่สุดเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 28
ค่ะ มาที่เรื่องของการจดทะเบียนธุรกิจใหม่ประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะ
ก่อนจะถึงเนี่ยก่อนจะถึงวันเดกำหนด
นางอรนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่าเดือนมิถุนายน
ในการหยุดยิง นะนี่นะสิ่งนี้แหละครับพอเรามาดูน้องต้นข้าวมันก็คลายมันก็ลืม
ผ่านมานั้นพบว่าจดทะเบียนธุรกิจจัดตั้งใหม่
นะก็ลืมได้นะลืมได้ช่วยให้พวกเราได้คลายเครียดได้
7,023 รายลดลง 328 ราย หรือ 4.4% เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนค่ะ
อยากจะเห็นเหลือเกิน นะอยากจะเห็นนะ ถ้าน้องต้นข้าวนะถ้ามีเวลานะหลังจากที่
ในขณะที่จดทะเบียนเดือนมิถุนายน 68 อยู่ที่ 18,113 ล้านบาท
เหตุการณ์มันสงบนะ
ลดลง 9,866 ล้านบาทหรือ 3.26%
ถ้าน้องเนี่ยนะมีเวลานะมาเนี่ยมากล่อมโลกให้
เมื่อเทียบกับมิถุนายน 67
ทหารหาญในกองทัพภาคที่ 2 นะ
ค่ะคาดว่าจดทะเบียนธุรกิจใหม่ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้มี 43,833 ราย
สักครั้งหนึ่งนะครับกองทัพภาคที่1สักครั้งหนึ่งเนี่ยผมว่าเนี่ยโอ้
เม็ดเงินลงทุนทะลุ 1.1 แสนล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น 36%โดยเฉพาะในพื้นที่
ผมว่าเนี่ย <laughs> เป็นรางวัลนะ เป็น รางวัลทหารกล้าแล้วก็ส่ง
EEC ที่ยังเป็นแม่เหล็กลงทุนสำหรับ
ความระลึกถึงทหารกล้าที่พลีชีพไปด้วยนะอันนี้ก็
ภูมิภาคที่สำคัญค่ะ
เป็นความคิดนะครับความคิดส่วนว่าเราจะทำหรือไม่ก็เป็นเรื่องของทีมงานเนาะ
สำหรับการลงทุนในพื้นที่ EEC พบว่าลงทุนต่างชาติในช่วงครึ่งปีแรก 128 รายคิดเป็น
<laughs> อยากจะเห็น
31% ของนักลงทุนต่างชาติในไทยค่ะ
นะแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ในค่ายนะครับในค่าย
เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปี 67 จำนวน
ศูนย์อพยพต่างๆนะครับก็
43 ราย มูลค่าการลงทุนในพื้นที่ EEC
น่าจะมีอยู่หรอกนะครับน่าจะมี
อยู่ที่ 62,851 ล้านบาท
YouTube นะครับไปเปิดนะน่าจะมีทีวีนะครับส่วนกลาง
คิดเป็น 56% ของเม็ดเงินลงทุนไทยออกมา
นะก็เปิดเพลงน้องเนี่ยนะครับบรรยากาศของน้องเล่นคอนเสิร์ตนะอยู่ในเวทีที่ไปต่างๆเนี่ยผมว่าจะช่วยให้คลายเครียดได้เหมือนกัน
วันนี้วิเคราะห์ภาพรวมการลงทุนของตลาดนะคะพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากรค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.
นะอันนี้ก็ เรารอดูนะครับทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนน้องต้นข้าวก็
CGS CIMB นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเดินไปในชีวิตเส้นทางของ
ครับ ครับ ค่ะ มาประเมินเรื่องของเรื่องภาษีที่สหรัฐอเมริกาจะขึ้นจากไทยกันสักนิดหนึ่งนะคะหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้มีการพูดเรื่องของการเจรจาหยุดยิงกับเรื่องของประเด็นภาษีนะคะตอนนี้ความคาดหวังว่า
ศิลปินที่จะเป็นขวัญใจมหาชนแน่นอนนะครับในอนาคต ลืมพูดไปไม่พูดไม่ได้ นะเมื่อคืนเนี่ยเห็นน้องเนี่ย นะใส่เสื้
อัตราภาษีที่จะประกาศออกมา
อทีมฟุตบอลของจังหวัดสโมสรกาญจนบุรีใช่ไหม
ในนี้นั้นน่าจะอยู่ในระดับใดค่ะ
โอ้
นะอันนี้เข้าท่านะครับเป็นสิ่งที่ก็ช่วยโปรโมท
นะครับของตัวภาษีเนี่ยคือ
นะเขาเรียกว่า
เราเห็นคร่าวๆก็คือ
น้องเนี่ยช่วยเหลือนะครับช่วย
ภาษีระดับ
บ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยไม่มีเกี่ยงงอนเลย
15% กับประเทศที่อาจจะใกล้ชิดแล้วก็เป็นพันธมิตรนะครับกับทางสหรัฐ
นะช่วย ทุกองค์กรนะครับที่จะให้น้องช่วย
กับอีกระดับหนึ่งก็คือ
นี่แหละครับเป็น
40%นะครับซึ่ง
เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของ
จะเป็นในโซนทางฝั่งของอาเซียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวอินโดนะครับหรือว่าตัวของเวียดนามนะครับที่ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับ
ไอดอล นะของคนที่จะเป็นไอดอลในอนาคตนะ เนี่ยแหละครับคุณสมบัติของศิลปินที่จะยั่งยืนนะครับคือไม่เกี่ยงงอน
กับอียิปต์นะครับ ของเรา
ในการที่จะช่วยเหลือนะครับส่วนรวม
ไทยเราเองเนี่ยนะครับก็คาดหวังว่าน่า
ในทุกกรณีเลยโอ้โหน่ารักมากนะครับใส่เสื้อสีส้ม
จะประมาณ 4แล้วก็ไม่เกิน 25 นะครับสำหรับในเบื้องต้นนะครับเพียงแต่ว่า
แล้วก็มีเบอร์ 68 นะน้องบอกว่าโอ้โหเบอร์เนี้ยเห็นเบอร์นี้ทุกทีนะครับโอ้โหมันเจ็บปวด <laughs> เพราะว่าน้องนะครับก็
ประเด็นก็คือภาษีนะครับที่ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ก็ มีการพูดคุยในเรื่องของตัว
ได้แชมป์ดวลเพลง
เรียกว่าถ้าเราให้หยุดยิงกับทางกัมพูชาเนี่ย
ที่ครั้งที่ 68 ใช่ไหม ทางสโมสรก็เลยเอาเบอร์ 68 ได้มันเป็นเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับน้องด้วย
ไม่ทำ ดีลนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นผลกระทบในเชิงลบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็
นะเป็นบรรยากาศน่ารักครับเมื่อคืน
ต้อง
นะครับก็
คาดหวังในเรื่องของตัว
สิ่งนี้แหละครับพวกเราก็มีความสุขด้วย
เรียกว่าการหยุดยิงนะครับขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็
<coughs> เห็นน้องมีความสุขพวกเรามีความสุขด้วย
ถ้ามีการ
นะครับเห็นบรรยากาศแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีอะไรบกพร่องนิดหน่อย
ประกาศเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับประมาณสัก 40 ไม่เกิน 45นะครับสำหรับในเรื่องของการลงทุนครับ
นะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะในช่องน้องนะครับในช่องของ
ค่ะแต่ก็ยังมั่นใจว่าจะทัน1 สิงหาคมนี้ไหมคะ
สตาร์วาไรตี้
ก็น่าจะได้นะครับในเรื่องของตัว
ด้วย ในช่องของน้องนะครับ <coughs> ใครยังไม่กดติดตามไปกดติดตามด้วยนะครับ
เรียกว่าดีลนะครับเพียงแต่ว่าพอมีเรื่องของ
ต้นข้าว สุปรียา Official
กรณีในแง่ของการสู้รบแล้วก็การที่
นะกดติดตามให้น้องแล้วก็ไปดูเวลาน้องไลฟ์สดเนี่ยนะเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันก็จะ
เรียกว่า ทะเลาะนะครับกับทางกัมพูชาเนี่ยแล้วก็
เห็น
ทางโดนัลด์ทรัมป์เองก็เหมือนกับประกาศแล้วก็ใช้กับทางชามาด้วยนะครับที่จะทำให้เรื่องของความกังวลนี้มันเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ภาพรวมของตลาดก็ถือว่ามีความคาดหวังในเชิงบวกนะครับก็เลยทำให้เราเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัวตลาดหุ้นไทยครับ
นะครับเมื่อคืนมีข้ อติดขัดนิดหน่อยนะครับเรื่องระบบเสียง ระบบเสียงไมค์เนี่ยครั้งแรกมันโอ้โหเสียหายเลยแหละนะครับเสียหายเลยแต่ว่าไม่เป็นไรแก้ทัน นะครับก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆได้ข่าวว่าน้องจะขึ้นไลฟ์จะทำไลฟ์สดใน EP 2แล้วนะก็ดีใจอยู่พวกเราตั้งตารอ
ค่ะ ประเมินถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจ กันสักนิดนึงนะคะทั้งประเด็นเรื่องของ
นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาความสุขกับตักตวงความสุขกับน้องต้นข้าวไปนานๆ
สถานการณ์การสู้ในภาคเหนือรวมไปถึงสถานการณ์ชายแดนซึ่งก็กระทบกับเรื่องของการค้าชายแดนด้วยนะคะตรงนี้เรามองว่ากระทบกับเศรษฐกิจ
นะที่สำคัญนะครับ FC พวกเราต้องช่วยกันทนุถนอม นะเราต้องให้กำลังใจน้องนะครับนะอะไรที่
ก็ถ้า เรียกว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังไม่
นะคนเรานะครับสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
ได้ส่งผลกระทบมากนะครับเพียงว่าถ้าสมมติว่าเรื่องของตัว
นะไม้อ่อนดัดง่ายครับนะแต่พวกเราก็อย่าไปอะไรที่มากมายนักนะครับปล่อยให้น้องเขาพัฒนาไปเรื่อยๆ
ไทยกับกัมพูชาเนี่ยครับหรือว่ามีการประกาศอีกสัก
นะกำลังใจสำคัญที่สุดครับนะ
ช่วงสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยหรือว่าวันที่
สวัสดีครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับที่ไม่ข้ามโฆษณา
4 มีนานะครับที่เรื่องของการประชุมระหว่างไทยกับกัมพูชามันไม่เกิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้เนี่ยจะส่งผลกระท